ก่อนไม่ต้องฮัลโหลเลยจุนซาครับ จุนซาครับ น้องจุนซานะแม่ไปเข้าห้องแล้วนะ แม่เข้าห้องแล้วนะ ให้แม่เข้าห้องไหม เก็บของเล่นนู่นนะนู่นนะ น้องจุน น้องจุน
แล้วจะมาดูแล
น้องจุนซา
จอนเดี๋ยวพี่เอาแมวเดี๋ยวพี่เอาจกให้นะ
ไปนู่นเก็บอันนู้นนะลูกเก็บอันนู้นก่อนตรงนู้นน่ะเร็วไม่งั้นแม่เข้าห้องแล้วนะ เก็บให้หมดเลย เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วค่อยเต้น เอามาเก็บครับ จุนซาอย่านอกเรื่องเก็บของให้หมดก่อน เร็วๆยังอีกยังอีกไปเก็บของให้หมดเลยใส่ตะกร้าเลย ไปเก็บของใส่ตะกร้าก่อนนะแม่เข้าห้องแล้วไปแล้ว
ครับ
ไปห้องเข้าห้องแล้วนะ
แม่ครับ
ครับ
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 ไม่เดิน
ไม่ลงไม่ใช่ไม่โดน เก็บเร็วๆเลยเนี่ย จุนซาไปแล้ว
แม่แม่ครับ
ครับ
ปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟ
ซ้อนเดี๋ยวโดนน้อง นั่นอีกนั่นอีก วางไว้ก่อนสิลูกของน่ะวางไว้ก่อนเก็บของก่อน วางไว้ก่อนสร้อยเหรียญทองน่ะ
ได้
นู่นรถนู่นด้วย รถไฟด้วยนู่นน่ะ นู่น
เอาไป
รถไฟด้วย
วักวิ
ไม่วิบวับหรอก
วิ
ไม่วิบวับหรอกไปเก็บของก่อนเก็บของก่อนนู่นน่ะ จุนซาแม่พูดได้ยินไหม ไม่วิบไม่วิบ เก็บของก่อน ไปแล้วยกไปเก็บ ยกไปเก็บเลย
แล้ว
อ่ายก โน่นไปเก็บมาไปเก็บเลย
ยังเลยครับ
เอาครับช่วยครับ เร็วๆเดี๋ยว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 ตีนะ เดี๋ยวตีนะ
เฮ้ยครับ
ไม่ก็มายกเร็วๆ แม่ช่วยเร็วๆ น้อง หมดยัง ถือสิถือ ไปยกไป เคไหม
โอเค